สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ก็มาอยู่ใต้ต้นมะขาม สีชมพูของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ อยู่สวนข้างบ้านค่ะทุกคน ก็มาทำความสะอาดนะคะ ความสะอาดรั้ว นี่ค่ะ ได้สองล็อกแล้วค่ะพี่น้อง ที่เราตัดเถาวัลย์ออกนะคะ อ้าวสะอาดได้สองล็อกแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะมาตัดมาตัดต่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังแดดร่มลมตกนะคะ ก็ บ่มีหยัง จุดไฟเผาห้อยห้อยอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะ ก็เผาตอไปด้วยนะคะ อันหน้าหนาวค่ะ อากาศหนาว ดังไฟฝิงค่ะพี่น้อง ดังไฟฝิงแล้วก็สุม ขี้หญ้านะคะ ในสวน แต่เราจะต้องดูแลตลอดนะคะ เขาก็ต้องดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ ไปไกลไม่ได้ ค่อยๆเก็บ ที่ได้สะอาดค่ะพี่น้อง จะได้สะอาดนะคะ สิได้เป็นตาอยู่ตาเศร้าค่ะ อันนี้ต้นขี้เหล็กเดี๋ยวเราก็ให้น้ำนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำให้ เห็นมันปงอีได้แกงค่ะ เราก็จะได้แกงขี้เหล็ก เดี๋ยวเราก็ให้น้ำนะคะ ให้น้ำไม่ให้มันตายค่ะ เพราะเราตัดออกเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องให้น้ำชุ่มๆ เดี๋ยวจะให้น้ำสักสองชั่วโมงนะคะ แต่กันใจกับตะกร้าก่อน ได้มานั่งหินอ่อนมาด้วยค่ะทุกคน เอามานั่ง เอามานั่งเล่น เอามานั่งเล่นฟินฟิน อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย จ้าจ้าอยู่อยู่ในสวนแป๊บนึงแป๊บนึง เป็นอะไรมา จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเพิ่นมาธุระค่ะ หาที่ กินข้าวค่ะกินข้าวเช้าแล้วก็กินกาแฟเช้าบรรยากาศฟินๆในสวนค่ะทุกคน บ่ทันได้กินข้าวเช้าเที่ยกินสายๆนู่นล่ะ อาหารเช้าข้าวเหนียวกับ หมูสามชั้นแดดเดียวค่ะ อบเป็นตากินบ่พี่น้อง หมูสามชั้นแดดเดียว อบกรอบๆ กรอบมากอร่อย เดี๋ยว ปั๊มน้ำใส่ต้นขี้เหล็กก่อน เป็นหวัดค่ะขี้มูกย้อยพี่น้อง ขี้มูกย้อย ไว้ข้างบนนี่ก่อนเดี๋ยวเราพักเหนื่อยกินกาแฟกันก่อนนะคะทุกคน ทำนาย เมื่อกี้คือ ทำนายดวงนะคะ Card of the Day ให้เพื่อนนะคะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงแปดนาทีนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้ตอนนี้เท่าไหร่อำเภอหนองไผ่ก็คือ ตอนนี้ สิบเก้า องศาค่ะ สิบเก้า องศา เมื่อเช้าตอนหกโมงเช้า อ่า บ้านแม่ใหญ่ใหม่นะคะ อ่า ตอนตีห้ายี่สิบสามบ้านแม่ใหญ่ใหม่ สิบเอ็ด ค่ะ แต่ตอนหกโมงนั้น สิบ สิบ องศานะคะ เป็นอากาศแบบ เมื่อวานนี้ยัง สิบหก สิบเจ็ด อยู่เลย ลดลงมาอีก ห้า องศา ขี้มูกย่อยเลยพี่น้อง มาค่ะ กินกาแฟเช้า กินกาแฟเช้า โอ๊ย บ่แม่นหกหมดแล้วบ่ บาด พริกป่นข่อยแม่พี่น้อง เฮ็ดพริกเกลือมา ที่กินกับนี่ล่ะมะขาม พริกป่นข่อยคือหกหมด โอ้ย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  เหลือน้อยเดียว กองอ้อยอยู่ใน อยู่ในตะกร้า อยู่ในตะกร้า อบกล้วยค่ะ กินกับกาแฟค่ะ อบกล้วยกินกับกาแฟ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนโชคดีมีความสุข บ๊ายบายค่ะ